กิจกรรมนะครับเรื่องของการสร้างเรือยาวนะครับเพราะว่าเรือบ้านนาคำนี่ก็นะครับมีชื่อเสียงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของเรือยาวเทพบุตรหงทองของเขานะครับเนาะก็ยังนะครับสำหรับปีนี้นะครับเขาก็จะ มาร่วมกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับซึ่งกิจกรรมของเขาก็จะมีเรื่องของนะครับเวลาเขาเอาเรือลงนะครับเนาะก็จะมีการเรื่องของการไหว้นะครับไหว้แม่ย่านางนะครับเมื่อนี้เขาจะมีก่อนเซิงนะครับก่อนเซิงให้พ่อแม่พี่น้องฟังอยู่ซีก่อนนะครับหลังจากที่ไหว้เรียบร้อยนะครับนะครับจะมีก่อนคือเอิ้นว่าว่ามันเป็นก่อนนะเป็นการ เชิญนะครับเป็นเชิญแม่ย่านางนะครับให้ลงสู่เรือนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานฝีพายนะครับคอยขับเคลื่อนนะครับสู่ชัยชนะนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บก็จะเป็นนะครับก่อนเซิงนะครับ ชมสาวเลาะโขงนะครับเนาะอ่ะคำคำก่อนหรือคำเซิงอาจจะมี คำพูดที่ลักษณะเหมือน เขาเรียกว่าอย่างก่อน ทะลึ่งตึงตังนิดหน่อยนะครับนอกจากว่าเป็นอย่างนะครับเพราะว่าเพื่อความสนุกสนานนะครับพอหลังจากที่เขา ชมสาวแล้วปุ๊บนะครับเขาก็เป็นเซิงย่องฝีพายโดยเฉพาะ ฝีพายบ้านหาดคำนะครับจะย่องฝีพายเสร็จแล้วปุ๊บพอย่องฝีพายแล้วปุ๊บก็จะเป็นการเซิงนะครับ สมบาวเลาะโขงนะครับเมื่อชมสาวเราต้องสมบาว ครับอันนี้จะขออนุญาตนะครับ ไหว้ เรือก่อนนะครับ มีไก่อยู่สามตัวจองได้นะครับ ตัวจริงเลี้ยวมันก็ตัวจริง เดี๋ยวบ้านนะครับสิเป็น สิเป็นกลับนะครับเด้อ ครับอันนี้จะเป็นชาวเรือพวกเขาจะรู้ดีนะครับเนาะก่อนที่จะเอาเรือลงน้ำทุกครั้งนะครับก็จะมีการนะครับไหว้นะครับไหว้หัวเรือมันมานะครับเนาะ ไหว้หัวเรือเพื่อ เป็นสิริมงคลนะครับ
โอ ฮิโอฮิโอ แม่นางไห้ นี่เป็นวันที่จะเข้าสู่ใจ สายตาตั้งไว้ ในเรือลำงาม ชาติไม้ไผ่แข็งแรงอย่างดี เริ่มได้ดี หนึ่งไม่ต้องสองสาม แข่งที่ไม้แข่งชนะงามงามเขาเรียกเจ้าน้ำเจ้าแม่นางไห้ เมื่อนี้ได้ละเมื่อแข่งแข่งขันเทียนร่วมกันละเมื่อประคันมาลาโยกควานว่าตาย ว่านหัวเจ้าก็ลงเพื่อเทียบพาให้ลูกสาวลูกมาละมีนาขึ้นใส เมื่อนี้ได้ขออามาสกรรมขั้นผิดหวังกับที่อายผู้ชนทั้งหลายเหลือล้นเชิญไปเจ้ามาเด้อมาเจอที่ท้ายยาสลิงให้แข็งหนากว่าลา ว่า ลงมาเจอเจ้าแม่นางให้เอ๋ยสิปันจ้าหาตำบลเพิ่นก็ว่าว่าเจ้าเก่งเกินเขาให้เรือเบายามพายบาดยาลงและจมดิ่งละนายไทยผิงสามข้างเป็นสัญญาณนกหวีดเปียนพร้อมกินหัวควันเทียนทุกฝีพายก้มกราบแล้วเชิญเจ้าไอ้ดวนลงแด่ถอ อ่อน ละแจ้งมือขึ้นเพิ่นบ่ถือละแจ้งมือเพิ่นบ่เว้าเพิ่นบ่ตาให้คนเห็นเห็นกับหูท่านตาให้ยาลงในวันนี้เครื่องทรงมีสินมีขั้นงามย่อยกระจอนย้อยลูกหลานแต้มผ้าพื้นเหลืองสีแดงลูกหลานเตรียมเรียบร้อยเชิญเจ้าไอ้ดวนลงถอดยาเออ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  อ้าวฮานี่ฟังเสียงยาวยาวละก็ยาวยาวนำสองฟังความไหลออกพรรษาไม่ไหลเพื่อไปแข่งขันกันก็เช็คป้องนาระวังเป็นเจ้าแม่เช็คป้องนาระวังเป็นเจ้าพ่อก็แม่ยาดันยนยอย่อแผ่แค่ไข่เมื่อ ได้กับเมื่อแจงเอาใจกำลังใจมีพลังกายาซอยเลียนที่ฝัน แล้วทั้ง ทั้งหัวทั้งได้ทายมาจากทางไทยทางไทยเด้อใจเด้อเด้อเด้อใจเอ้ย ออกฝีพายพร้อมกันพร้อมกัน ลำไหนไม่หวั่นว่าจะเก่งแค่ไหน แม่ย่านางช่วยจงดลใจ วันนี้สู้ได้ สู้เขาได้เอาสู้เขาได้ก็แข็งแข็งแข็งแรง อ้าววันนี้ในมือนี้ก็ขอแพ้ใจหนุนบุญสุนท พี่กันฉันน้องสายแต่มองเข้ามาได้เด้อทางพี่ยังมีคนหวังดีคอยยิ้มอลังอลังขึ้นหลายไม่น่ามาร่วมไม่วางใจ ลากันไว้เยี่ยมกันเถิดนา ออกพรรษาเราก็มาแข่งเรือ ทุกลำต่างงามสดใสก็ดูสีวิไลและงามกันลุ่งเรือสีพายละมากมายเหลือเพื่อละบาดตายบ้านเนื้อต่างร้องชัยโย เสียงความตีเป็นจังหวะ เสียงความกตีเป็นจังหวะใครก็อยากชนะสวนเซ โล เอา
สาวไอ้สาว
สาวไว้สาว
เอาสาวไอ้สาวเอาเหลือ
ห้ามโพดเอาเหลือ
บ้าน ผู้สาวพาวเหนือ
ผู้สาวเผาเหนือ
ผู้สาวพาวเหนือ
ผู้สาวเผาเหนือ
ดูหุ่นเซ็กซี่
ผู้หุ่นเซ็กซี่
ผู้สาวเมืองหนี
ผู้สาวเมืองหมี
ผู้สาวเมืองหนี
ผู้สาวเมืองหมี
มีน้อยมีใหญ่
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 ลูกแม่นหุ่นกู
หุ่นนั้นหุ่นโก
ผู้สาวปักผู้
ผู้สาวปะโค
สวยเหมือนดารา
สวยเหมือนดารา
ผู้สาวผู้สา
ผู้สาวพุทธา
มามักไอบอ
มามักไอ้บอ
ผู้สาวทาบอ
ผู้สาวทาบอ
จังแมนทาใหญ่
จังแมนทาใหญ่
จังแมนหูใหญ่
จังแมนหูใหญ่
สาวสีเชียงใหม่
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 หันมาพี่เด
หันมาพี่แน่
หันมาพี่เด
หันมาพี่แน่
มาเชียไอเด
มาเชื่อไอ้แน่
ไอ้นมหัดคำ
ไอ้นมหัดคำ
สีพายหัดคำ
ฝีพายหัดคำ
เอาพายเราพาย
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 สีพายหัดคำ
ฝีพายหัดคำ
มีแต่ซื้อหำ
มีแต่ซื้อหำ
หำน้อยหำใหญ่
หำน้อยหำใหญ่
หำสั้นหำยาว
หำสั้นหำยาว
หำขาวหำแหล่
หำขาวหำแหล่
หำใต้หำเหนือ
หำใต้หำเหนือ
หำทงหำทา
หำทงหำทา
ไอ้หำบันทา
ไอ้หำบันทา
เพิ่นเอิ้นหำแหล่
เพิ่นเอิ้นหำแหล่
ไอ้หำบันทง
ไอ้หำบันทง
เพิ่นเอิ้นหำเตี้ย
เพิ่นเอิ้นหำเตี้ย
ไอ้หำบันเหนือ
ไอ้หำบันเหนือ
เราเป็นสอทอ
เราเป็นสอทอ
ไอ้สอทอหำ
ไอ้สอทอหำ
เอานางยายนาง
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 ยายนางซื้อแม่
ยายนางซื้อแม่
ผู้ตัดสายแห่
ผู้ตัดสายแห่
ตั้งซื้อว่าหำ
ตั้งซื้อว่าหำ
หำน้อยหำใหญ่
หำน้อยหำใหญ่
หำสั้นหำยาว
หำสั้นหำยาว
เอาขาวหำแหล่
เอาขาวหำแหล่
เอาสาว
เอาสาวไอ้สาว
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 สาวบ้านหาดคำ
สาวบ้านหัดคำ
ผิวคำงามหลาย
ผิวคำงามหลาย
ผู้สาวสีกาย
ผู้สาวสีกาย
สวยดีงามพอง
สวยดีงามคอง
ผู้สาวมากอง
ผู้สาวมากอง
งามโพดเอาเหลือ
งามโพดเอาเหลือ
สาวบ้านพร้าวเหนือ
สาวบ้านพร้าวเหนือ
ดูสวยเซ็กซี่
ดูสวยเซ็กซี่
สาวบ้านเมืองเหนือ
ร่วมกันจัดงาน
ร่วมกันจัดงาน
เพื่อหวังประสาน
เพื่อหวัง ประสาน
สัมพันธมิตร
สัมพันธมิตร
นับว่าเพิ่นคิด
นับมาประชิด
ดีล้นเอาเหลือ
ดีล้นเอาเหลือ
มีการแข่งเรือ
มีการแข่งเรือ
ระดับประเทศ
ระดับประเทศ
เชิญเรือในเขต
เชิญเรือในเขต
ลุ่มแม่น้ำโขง
ลุ่มแม่น้ำโขง
ให้มาประลอง
ให้มาประลอง
ฝีพายกันเบิง
พายกันเบิง
เพื่อหวังสีทรง
เพื่อหวังสีทรง
เสริมประเพณี
เสริมประเพณี
ร่วมสามัคคี
ร่วมสามัคคี
ให้ดีคือเก่า
ให้ดีกว่าเก่า
พวกข้าพเจ้า
พวกข้าพเจ้า
คือลูกคือหลาน
คือลูกคือหลาน
ที่มาร่วมงาน
ที่มาร่วมงาน
แข่งขันวันนี้
แข่งขันวันนี้
ยินดีเต็มที่
ยินดีเต็มที่
ขอกราบขอบคุณ
ขอกราบขอบคุณ
นับว่าเป็นบุญ
นับว่าเป็นบุญ
ที่ได้มารวม
ที่ได้มารวม
คงสีได้ห่วม
คงสีได้ห่วม
กันเรื่อยเรื่อยไป
กันเรื่อยเรื่อยไป
กราบขออภัย
กราบขออภัย
ถ้าเสื่องผิดพลาด
ถ้าเสื่องผิดพลาด
ขออนุญาต
ขออนุญาต
เชิญมวลส่วนหัว
เชิญมวลส่วนหัว
หาการแต่งตัว
การแต่งตัว
บ่ถูกระเบียบ
บ่ถูกระเบียบ
อย่าเฝ้ารังเกียจ
อย่าเฝ้ารังเกียจ
ขอโทษหลายๆการแข่งสีพาย
ขอโทษหลายๆการแข่งสีพาย
กันในมือนี้
กันในมือนี้
เล่นอย่างเต็มที่
เล่นอย่างเต็มที่
พี่น้องคอยชม
พี่น้องคอยชม
รับรองว่าสม
รับรองว่าสม
ถึงใจคักแน่
ถึงใจคักแน่
ชนะหรือแพ้
ชนะหรือแพ้
เป็นธรรมดา
เป็นธรรมดา
การแข่งกีฬา
การแข่งกีฬา
พอเก่งต้องแพ้
พอเก่งต้องแพ้
คอยเบิ่งเรือแม่
คอยเบิ่งเรือแม่
เรือบ้านหาดคำ
เรือบ้านหาดคำ
เคยได้
เสียทอง
เอาพายแล้วพาย
เอาพายเราพาย
เอาพายแล้วพาย
เอาพายเราพาย
พุทโธธัมโม
โธธัมโม
สังโฆเป็นเขา
สังโฆเป็นเขา
ขอบคุณพวกเจ้า
ขอบคุณพวกเจ้า
ท่านกรรมการ
ท่านกรรมการ
ที่มาจัดงาน
ที่มาจัดงาน
แข่งขันวันนี้
แข่งขันวันนี้
ขอให้สุขี
ขอให้สุขี
อยู่ดีมีแหง
อยู่ดีมีแหง
ชมการแสดง
ชมการแสดง
จบลงแล้วท่าน
จบลงแล้วท่าน
กลับคืนเมื่อบาน
กลับคืนเมื่อบาน
นอนหลับฝันดี
ให้รับฝันดี
ให้มีหน้าที่
ให้มีหน้าที่
จะเดินก้าวหน้า
จะเดินก้าวหน้า
ขอบคุณผู้ว่า
ขอบคุณผู้ว่า
และนายอำเภอ
และนายอำเภอ
ขอบคุณเพื่อนเกิด
ขอบคุณเพื่อนเกิด
พี่น้องทุกท่าน
พี่น้องทุกท่าน
ที่มาเที่ยวกัน
ที่มาเที่ยวกัน
สุขสวัสดี
สุขสวัสดี
อยู่ดีกินดี
อยู่ดีกินดี
ให้เจริญเจริญ
ให้เจริญเจริญ
ให้อยู่ดีกินดี
อยู่ดีกินดี
ให้เจริญเจริญ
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 เจริญเจริญ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับก็ขอจบการแสดงของชุมชนบ้านนะครับขอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ